มาดูการห่อข้าวต้มนะครับข้าวต้มแบบใบมะพร้าวนะครับ จะต้องพับแบบนี้นะครับ นี่แล้วเราก็เอา ข้าวใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นข้าวต้มไส้หมูนะครับ นี่อันนี้ก็คือไส้หมูนะครับ ที่คลุกกับ พริกไทยนะครับนี่เอามาใส่แล้วเราก็กลบหน้าแบบนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่าข้าวต้ม ใบมะพร้าวไส้หมูนะครับ มันมีไส้หมูกับไส้กล้วยนะครับ เป็นประเพณีการ ห่อข้าวต้มเพื่อที่จะเซ่นไหว้บรรพบุรุษในประเพณี ศาสตร์ไทยหรือว่าเซนโดนตานะครับ หรือว่าอีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเบญทมนะครับ ทางสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเขาจะ มีประเพณีแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับประเพณีบุญเดือนสิบทางภาคใต้นะครับ จะห่อข้าวต้มเป็นเครื่องเส้น เป็นหลักนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือ ข้าวต้มใบมะพร้าวนี่นะครับ ก็จะห่ออย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เขาเอาไปต้มนะครับ ไปนึ่งก็ได้ต้มก็ได้นะครับ ให้มันสุก นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือข้าวต้ม ไส้หมูนะครับ ห่อจากใบมะพร้าวนะครับ เป็นเอกลักษณ์ เฉพาะถิ่นนะครับ นี่ครับนี่วิธีพับนะครับ เราจะพับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ จะ ในข้าวจะมีถั่วเหลืองกับ ถั่วลิสงนะครับ แล้วก็มีอันนี้เรียกว่าไส้หมูนะครับ ไส้หมูจะเป็นประเภทมันหมูนะครับ นี่ครับวิธีการห่อนะครับ ซึ่ง เป็น อะไรที่ ไม่เหมือนทางอื่นนะครับ ที่นี่ที่อื่นเขาจะเป็นข้าวข้าวต้มห่อแบบ ใช้ ใบตองนะครับ แต่ที่นี่จะใช้ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ่ายคลิปมาให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ ตื่นตั้งแต่ตีสามมาห่อนะครับ ห่อเตรียมไว้นะครับ เพราะว่า จะมีประเพณีเซ่นไหว้ในวันที่หนึ่งนะครับ ปีนี้ตรงกับวันที่หนึ่งตุลานะครับ หรือตรงกับแรม สิบสี่ค่ำเดือนสิบนะครับ
สิบห้า
จะมีการ ไหว้
สิบห้าครั้ง
สิบห้าค่ำไปวัดไม่ใช่เหรอ
เข้าเข้าเดือนนี้มันก็สิบห้าแล้วสิบห้าหมดแหละ
สิบห้าค่ำไปใส่บาตร สิบสี่ค่ำ ไหว้
อืม
อืม ก็คือสิบห้าค่ำในวันวันใส่บาตรพระที่วัด ไหว้จะสิบสี่ค่ำแรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบเป็นวันไหว้ หรือว่าศีลเล็ก ไม่ใช่ศีลเล็กวันโกน
ศีลใหญ่
ศีลใหญ่นั่นแหละแต่แต่วันที่สิบสี่ค่ำเรียกว่าวันโกนสิบห้าค่ำเรียกว่าวันพระใหญ่ ซึ่งเป็น วันที่ วันที่สิบสี่นี้เป็นการเซ่นไหว้นั้นเป็นเพื่อที่จะ เซ่นไหว้ ส่งบรรพบุรุษนะครับ เพราะว่าบรรพบุรุษจะ กลับ ภพภูมิของท่านใน คืนแรมสิบสี่ค่ำนะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่ ในแรมสิบสี่ค่ำในช่วงตอนเช้าทั้งวันนะจะมีประเพณีการไหว้นะครับ เซ่นเครื่องสังเวย เครื่องคาวหวานขนมนมเนยนะครับทุกบ้านจะไหว้กันนะครับ โดย องค์ประกอบหลักก็คือนี่แหละครับคือข้าวต้มนะครับ เป็นตัวชูโรงนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ นี่ก็เอามา บอก เพื่อนๆพอเป็นสังเขปนะครับว่าประเพณี บุญเดือนสิบของทางสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนั้นเป็นอย่างไรนะครับที่มาก็ประมาณนี้แหละครับ ก็คล้ายๆบุญเดือนสิบทางภาคใต้นะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับคลิปห่อข้าวต้มนะครับขอบคุณครับ